สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ประโยชน์ของการฝึกฝน ผู้ฟังทุกท่านครับ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในทุกวิชาชีพทุกสาขาอาชีพล้วนมีสิ่งหนึ่งหรือองค์ประกอบหนึ่งที่เหมือนกันนั่นคือการฝึกฝนการฝึกซ้อมครับ หากเราต้องการเป็นผู้ที่รู้จริงในสิ่งที่ทำหรือต้องการเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญการต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตเราจะต้องบริหารเวลาในการฝึกฝนฝึกซ้อมแน่นอนครับประโยชน์ที่จะได้รับเห็นได้ชัดนั่นก็คือคนที่หมั่นฝึกฝนจะมีความมั่นใจในตัวตนเสมอ มีพลังใจที่จะก้าวเดินมีกำลังใจในทุกสถานการณ์มีความสุขใจในสิ่งที่ทำมีความภูมิใจในฐานะคนคุณภาพมีความเชื่อใจต่ออนาคตของตน มีทักษะในบทบาทหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ มีวิสัยทัศน์ในการดำเนินชีวิตมีศิลปะในการต่อยอดในสิ่งที่ทำมีมุมมองที่ดีในการแบ่งปันต่อสังคม การฝึกฝนที่ดีคือการมีวินัยในทุกการกระทำครับ ตัวของผู้พูดหรืออาจารย์หน่องชอบมากๆกับถ้อยคำที่บอกว่าใครเจอเราเขาโชคดีเพื่อก่อให้เกิดแห่งกฎแห่งแรงดึงดูดก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการฝึกฝนในการใช้อักษรใช้พยัญชนะใช้สระใช้วรรณยุกต์ การที่เราทำสิ่งใดอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอด้วยความรักศรัทธาเชื่อมั่นมุ่งมั่นตั้งใจและโฟกัสสิ่งเหล่านั้นย่อมกลายเป็นผลลัพธ์ที่ดีให้กับชีวิต การฝึกฝนตนเองด้วยการเป็นคนมีระบบระเบียบวินัยนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ออกมาจากข้างในหรือจิตใจของเราทั้งสิ้น โลกทั้งใบจะยิ่งใหญ่หรือย่อยยับอยู่ที่วิธีคิดของประชากรโลกดังนั้นครับตัวของผู้พูดก็เป็นมนุษย์ตัวเล็กๆคนหนึ่งบนโลกใบนี้แต่มีความปรารถนาดีอย่างแรงกล้าที่จะพัฒนาตนเองพัฒนาจิตพัฒนาตัวพัฒนาตนและองค์ความรู้กลั่นกรองออกมาเป็นแนวทางเพื่อส่งมอบให้กับผู้คนทั่วผืนแผ่นดินไทยด้วยจิตอันบริสุทธิ์วันนี้นะครับขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต มีการฝึกฝนเกิดขึ้นให้มองเป็นครูคนทุกคนคือครูทุกสถานที่นั้นคือโรงเรียน เกิดเป็นคนต้องมีครูมีโค้ชมีการก้าวเดินและแน่นอนครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและนี่คือสิ่งดีๆช่วงท้ายปลายปีแน่นอนครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่สามสิบธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะก้าวขึ้นสู่ปีใหม่แล้วขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งคั่งมั่นคงเติบโตก้าวหน้าพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ส่งท้ายปลายปีสวัสดีทุกๆท่านครับ